สวัสดีครับ พ่อสมชายพาเลาะอีกแล้วครับวันนี้ เส้นทางบ้านดงเหนือไปบ้านคำยางนะครับ พาเลาะอีกแล้วครับพ่อสมชายชาแนลพาเลาะอีกแล้วนะครับ ไปทำกิจกรรมจิตอาสานะครับ พัฒนานะครับมานะครับหน้าอบตดงเหนือตำบล อมงดงเหนืออำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับ ดูถนนต้นไม้นะครับทนสวยๆอีกแล้วครับพี่น้อง จากบ้านดงเหนือมาบ้านคำยางตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงอยู่สกลนครนะครับ เส้นนี้ครับ เลาะครับพี่น้องพาสมชายพาเลาะอีกแล้ว ถนนลาดยางนะครับลาดยางนะครับ ข้างทางเขียวชอุ่มนะครับ อ้าวเจอดอกไม้ข้างทางครับ ดอกไม้ข้างทาง ไปครับไปเลาะนำกันครับเลาะนำกัน เชียวเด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 ียวเชียวเดียวเชียว ถนนสายนี้ ต้นปาล์มนะครับ ปาล์มน้ำมันนะครับปลูกแซมยางนะครับ ปาล์มน้ำมันปลูกแซมยาง ปาล์มน้ำมันปลูกแซมยางครับปาล์มน้ำมันปลูกแซมยาง มีร้านอาหารด้วยนะครับครัวบ้านสวนครับ อาหารตามสั่งครับนี่ครับ โอ้ทำนาด้วยนะครับ พี่น้อง ทำนาด้วยนะครับปลา เชื่อเดียว ทุ่งนา เชื่อเดียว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 เชื่อ อ้าวถึงบ้านคำยางแล้วครับ พี่น้อง บ้านคำยางแล้วครับ ต้นเฟื่องฟ้านะครับ พี่น้อง เฟื่องฟ้าครับ ชี้ชมไปด้วยนะครับ ชมไปด้วยครับ เชียเดียวเดียวเดียวเชียวเดียวเดียวเชียว เข้าหมู่บ้านแล้วนะครับ ดูชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามด้วยนะครับ พ่อสมชายชาแนลด้วยนะครับ อาชีพต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ